แม่หนู แม่หนูกลับมาเอาลูกก่อน โอ้ยอย่าร้องอย่าร้องลูก โอ้ยเป็นแม่ภาษาอะไรเนี่ยทิ้งลูกได้ลงคอ
ลูก แม่ขอโทษแม่ขอโทษนะลูก ถ้าขืนลูกอยู่กับแม่ต่อไปอะ ลูกมีแต่จะอดมื้อกินมื้อ ลูกรอแม่นะ ถ้าเกิดว่าแม่ร่ำรวยอะแม่จะรีบกลับมาหาลูกเลยนะ รอแม่นะลูก
พี่เหมยครับพี่อย่าเพิ่งไล่นุ่นไปไหนเลยนะครับ ผมรับรองว่าพวกเรา จะมีลูกด้วยกันให้ได้
ห้าปี ห้าปีแล้วนะนนท์ไข่สักใบก็ไม่มีนี่เราก็หาหมอทั่วกรุงเทพแล้ว นนท์จะให้ตระกูลของเรารอไปถึงไหน
แต่ พี่เหมยครับ ขอเวลาอีกนิดนะครับ ผมทำเรื่องไปที่บ้านเด็กกำพร้าแล้ว เรารับมาเลี้ยงเขาเหมือนลูกของพวกเรานั่นแหละครับ
นนท์ ไม่ใช่อะไรนะ เราจะให้คนอื่นรู้ไม่ได้ว่าเป็นเด็กเก็บมาเลี้ยง จะต้องเป็นทายาทของเราจริงๆสิถึงจะมีสิทธิ์โดยชอบธรรมในตระกูลน่ะ
นนท์ ฉันว่าเอาตามที่พี่เหมยเขาจัดการให้ก็ดีนะ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่คุณ มันอยู่ที่ตัวฉัน ฉันโอเค
ไม่นุ่น ถ้าผมมีลูกกับคนอื่น คุณเป็นเมียหลวง สักวันหนึ่งครอบครัวเราก็ต้องมีปัญหา และเมื่อมีปัญหา ต่อให้เรามีทรัพย์สินเงินทองมากแค่ไหน มันก็ต้องหมดไป
คุณเหมยคะคุณเหมยคุณเหมยคะช่วยด้วยค่ะคุณเหมย
เสียงดังอะไรคะป้าหญิง
คุณเหมยคะป้าเจอเด็กค่ะป้าก็เลยเก็บมาให้คุณเหมยดูค่ะ
ป้านี่ป้าล้อเล่นหรือเปล่าคะเด็กทั้งคนเนี่ยใครเขาจะมาทิ้งกัน
แต่ป้ายืนรอตรงจุดที่เด็กโดนทิ้งตั้งนานนะคะก็ไม่เห็นมีใครกลับมาเก็บเด็กเลยค่ะป้าก็เลยเก็บมาให้คุณเหมย
ทำไมแกเพิ่งมาเนี่ย โห มาดูแต่งตัวสิ ซอกกราว แล้วนี่แกร้องไห้มาเหรอ ตาบวมขนาดเนี้ย
ก็ ฉันจะได้ไปแต่งงานกับใครก็ไม่รู้อ่ะ ฉันก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดา
แต่งงานกับใครไม่รู้ เนี่ยฉันจะบอกให้นะ คนที่ฉันเลือกให้แกเนี่ยเขาทั้งหล่อและรวย รับรองว่าแกติดใจแน่ อ๋อแล้วก็ อย่าลืมที่ตกลงกันไว้นะ ผัวของแก สินสอดของฉัน ไปขึ้นรถแต่งตัวอะไรไม่รู้
หรือว่า ฟ้าจะประทานทายาทให้กับพวกเรา
ผู้ชายครับพี่เหมย เด็กคนนี้เป็นผู้ชาย
นนท์ นุ่น ต่อไปเนี้ย เด็กคนนี้เป็นลูกของพวกเธอนะ ป้าหญิงคะ เมื่อกี้ป้าบอกว่าเจอเด็กคนนี้ที่ไหนนะคะ
อ๋อ เจอเด็กอะไรที่ไหนคะไม่มีค่ะเด็กคนนี้เป็นลูกของคุณนนท์กับคุณนุ่นป้าดูแลคุณนุ่นตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลจนออกจากห้องคลอดด้วยตัวเองเลยนะคะ
ดีมาก เรื่องใบเกิดเนี่ย เดี๋ยวฉันจะเป็นคนจัดการเอง ป้าพาเด็กแล้วก็นุ่นเนี่ยกลับห้องได้ละค่ะ
ค่ะไปค่ะคุณนุ่น
พี่เหมยคะ หนูขอบคุณพี่เหมยมากเลยนะคะ
มันเป็นที่บุญวาสนามากกว่าพี่ไม่ได้ทำอะไรเลย ไปเถอะไปฝึกเลี้ยงลูกกับป้าหญิงเถอะ
ค่ะ
พี่เหมยครับ แล้ว เรื่องผู้หญิงที่พี่จะแนะนำให้ผมล่ะครับทำยังไงดี ผมได้ยินข่าวมาว่าพี่สาวเขาหน้าเงินมาก เรายกเลิกเขาดื้อๆแบบเนี้ยเขาจะยอมเหรอ
พี่คิดว่าไม่มีเรื่องอะไรที่เงิน จะแก้ปัญหาไม่ได้
เอ้า จะทำท่าเลยรีบๆเลยไป โอ้ยเขารอกันหมดแล้วไป เอ้า คุณเหมยสวัสดีค่ะนี่จะไปไหนกันแต่เช้าคะเนี่ย
อีฟฉันว่าฉันกำลังจะพานนท์ไปหาเธอพอดีเลยอะ
อุ๊ยคุณเหมยไม่ต้องไปหาหนูหรอกค่ะเนี่ยวันนี้หนูมาหาคุณเหมยถึงที่เลยนะคะหนูพาน้องสาวเนี่ยมาแนะนำคุณเหมยไปสวัสดีเขาสิ
อีฟ เธอแน่ใจนะ ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นน้องสาวของเธอจริงๆอะ
ก็ใช่นะสิคะเนี่ยน้องสาวหนูจริงๆค่ะแต่ส่วนมากเขาจะอยู่ที่บ้านเกิดอะค่ะไม่ค่อยได้เข้าในเมืองก็เลยจะ มันนอกมันนอกนิดนึง
แต่ดูยังไงแล้ว ก็แตกต่างกันจนไม่น่าใช่พี่น้องกันเลยเนาะ
นี่คุณอย่ามาดูถูกน้องสาวฉันนะแหมตัวเองดีตายแหละเนี่ยน้องสาวฉันยังซิงนะคะ ดีไม่ดีเนี่ยเขาจะกลายมาเป็นแม่ของทายาทที่บ้านคุณก็ได้
อีฟฉันว่าเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ตอนเนี้ย นุ่นเขาคลอดลูกแล้ว เมียน้อยที่ฉันให้เธอหาให้นนเนี่ย เราไม่ต้องการมันแล้ว
อะไรกันจะคลอดได้ยังไงฉันยังไม่เคยเห็นมันป่องเลยมันจะท้องได้ไงคะเนี่ย
ท้องแรกก็แบบนี้แหละ ใครเขาดูออกกัน ฉันก็เลยต้องมายกเลิกเธอนี่ไง
ยกเลิกไม่ได้นะคะไม่ได้ฉันคุยกับที่บ้านไว้หมดแล้วยังไงก็ต้องแต่งค่ะ
แต่เท่าที่รู้เนี่ยเราดีลกันลับๆว่าอย่าเพิ่งให้ที่บ้านรู้ส่วนสินสอดเนี่ยจะตามไปทีหลังไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่อะค่ะ งั้น ฉันขอสินสอดแต่งานแต่งอะจะแต่งไม่แต่งก็ได้
ไม่ได้นะคะเรื่องสินสอดอะจะมากแค่ไหนอะฉันไม่สนใจหรอกค่ะเพราะยังไงฉันก็ไม่ได้อยู่ดีแต่เรื่องงานแต่งอะยกเลิกไม่ได้นะคะยกเลิกไม่ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะเสียหายนะคะ
เอาเถอะ วิธีแก้ไขปัญหาเนี่ย ก็แค่ทำให้ทุกคนได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ อีฟเธอต้องการเงินไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ คือหนูหนูหนูไม่แต่งงานไม่ได้นะคะถ้าหนูไม่แต่งงานหนูเสียหายจริงๆงานแต่งงานเนี้ยยกเลิกไม่ได้ค่ะ นะคะ
คุณครับ คุณต้องเข้าใจในความรักสมัยนะครับ ต้องเข้าใจความหมายของมันคุณถึงจะมีใครสักคนได้ ไปครับพี่ไหม
ไม่ได้นะคะ คุณคะไม่ได้นะคะคุณจะยกเลิกงานแต่งไม่ได้นะคะ นี่ ฉันอุตส่าห์ทิ้งทุกอย่างอ่ะเพื่อมาแต่งงานกับคนรวยอ่ะแต่ทำไมอ่ะทำไมถึงเป็นแบบนี้ ลูกแล้วลูกฉันล่ะลูก ลูก ลูกลูกแม่ ลูกแม่ ลูกไปไหนอ่ะลูก ทำไงดี อ๋อ วันนั้น วันนั้นป้าคนนั้นมันเอาลูกฉันไปนี่
คุณแม่คะเดี๋ยวคุณแม่รออยู่ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวหนูไปเอาน้ำมาให้ค่ะ
แม่ แม่หายไปไหนอะ แม่ พี่เหมยคะ พี่สะใภ้ทำแม่เกิดอุบัติเหตุค่ะ อาการสาหัสเลยค่ะ
ว่าไงนะแล้วแม่อยู่ที่ไหนพาพี่ไปเดี๋ยวนี้เลย
ทางนู้นเลยค่ะพี่เหมย พี่เหมยทางนี้ค่ะ
แม่คะ
นี่ค่ะ
แม่ แม่คะแม่นุ่นนี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
รีบโทรเรียกรถพยาบาลสิ
พี่สะใภ้พี่ตั้งใจใช่ไหม พี่เหมย หนูว่าพี่สะใภ้ตั้งใจฆ่าแม่แน่ๆเลยค่ะ พี่เปล่านะ
เลิกเถียงกันได้แล้วช่วยแม่ก่อนดีกว่าไหม
ค่ะค่ะ
แม่คะแม่
ฮัลโหลค่ะ
แม่เป็นยังไงบ้าง
หมอคะอาการของแม่ฉันเป็นยังไงบ้างคะ
แม่ของพวกคุณยังไม่ฟื้นเลยครับ หมอว่าต้องให้เวลาคนไข้อีกหน่อยนะครับ หมอขอตัวนะครับ
ตายจริง เดิมทีคุณแม่ร่างกายก็ไม่แข็งแรงอยู่แล้วอะแล้วถ้าเกิดคุณแม่เป็นอะไรขึ้นมา แล้วถ้าแย่ไปกว่านั้น คุณแม่ไม่ฟื้นล่ะคะ เราจะทำยังไงกันดี พี่สะใภ้ พี่เป็นคนพาคุณแม่ออกไปเดินเล่นไม่ใช่เหรอ ทำไมพี่ปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้ได้อะ
พี่สะใภ้ ทำไมพี่ไม่ระวังแบบนี้อ่ะนั่นแม่ผมนะ
นุ่น มันเกิดอะไรขึ้น
คือ ฉันไปเอาน้ำมาให้คุณแม่ค่ะ กลับมาอีกทีคุณแม่ก็ตกลงไปเลย
พี่สะใภ้ พี่ตั้งใจใช่ไหม พี่อยากได้หุ้นบริษัท พี่ไม่อยากดูแลคุณแม่ พี่เลยตั้งใจจะฆ่าคุณแม่ใช่ไหม
เลวไหล ไม่มีหลักฐาน อย่ามากล่าวหาเมียพี่แบบนี้
พอได้แล้ว ที่เนี่ยมันโรงพยาบาลมีอะไรกลับไปคุยกันที่บ้าน
นุ่น คราวหน้าคราวหลังอ่ะ คุณต้องระวังและใส่ใจแม่ให้มากกว่านี้นะ ถึงคุณจะไปเอาน้ำแต่คุณก็ไม่ควรปล่อยแม่ไว้ลำพังแบบนั้น
อืม นนท์คะ ฉันมีเรื่องสงสัย ไม่รู้ว่าฉันจะพูดได้หรือเปล่า
คุณมีอะไรก็พูดมาสิ เราต้องรีบไปคุยงานกับพี่เหมยนะ
ฉันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่อุบัติเหตุ มันมีคนจงใจทำให้เกิดขึ้น
คุณหมายความว่าไงอ่ะ
ก็คือตอนที่ฉันไปเอาน้ำอ่ะ ฉันมั่นใจว่าฉันล็อกรถเข็นแม่ไว้ดีแล้ว ไม่มีทางที่แม่จะไหลตกลงไปได้ ฉันสาบานได้นะคุณ
นุ่น คุณอย่ามาพูดซีซัวนะ ครอบครัวของเราไม่มีศัตรู แถม คนที่พาแม่ไปเดินวันนี้ ก็มีพี่เหมย น้ำมนต์แล้วก็คุณ คนในครอบครัวเราทั้งนั้นอะ
แต่ฉัน
พอพอพอ คุณคงเหนื่อยอะ คุณคงคิดว่าตัวเองล็อกล้อแม่ดีแล้ว แต่จริงๆไม่ได้ล็อก ผมว่าคุณควรพักบ้างนะ เดี๋ยวผมจะบอกพี่เหมยให้จ้างพยาบาลมาดูแลแม่แทนนะ ไป ว่าไงนะพี่เหมยเราต้องไปดูงานที่ต่างประเทศด่วนเลยเหรอครับ
ใช่ แล้วนนท์เนี่ยก็ต้องไปกับพี่ด้วย ส่วนเรื่องของหุ้นเนี่ยเอาไว้เรากลับมาแล้วเราค่อยคุยกันนะ
พี่แต่แม่ของเรายังป่วยอยู่นะครับเราเลื่อนนัดไปก่อนไม่ได้เหรอครับ
เรื่องแม่เนี่ยพี่ก็เป็นห่วงเหมือนกัน แต่ว่าทางนั้นเนี่ยเราเคยเลื่อนเขาไปครั้งหนึ่งแล้ว ถ้าครั้งนี้เราจะเลื่อนเขาอีกเนี่ยพี่ว่าเขาต้องยกเลิกสัญญากับเราแน่
พี่เหมยกับพี่นนท์ไปทำงานให้สบายใจเถอะค่ะ ทางเนี้ยเดี๋ยวหนูกับพิมพ์ดูแลเอง
ใช่ครับ งานที่บริษัทเนี่ยผมจะช่วยดูแลเอง
ส่วนเรื่องคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวหนูไปเฝ้าที่โรงพยาบาลเองค่ะ
ตราบใดที่ฉันยังไม่แน่ใจ ฉันต้องเป็นคนดูแลแม่เอง เออเรื่องคุณแม่เดี๋ยวหนูเป็นคนดูแลเองค่ะ พี่เหมยกับนนท์ไปทำงานได้เลยนะคะ
จากเหตุการณ์วันนี้ นุ่นคิดว่าพี่ยังจะไว้ใจให้นุ่นดูแลแม่ของพี่อยู่เหรอ
พี่เหมยคะ ให้หนูดูแลแม่เถอะนะคะ งานในบริษัทหนูก็ช่วยอะไรไม่ได้เลย พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะหนูจะไม่ให้เหตุการณ์อย่างวันนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ
นุ่น ผมว่าจ้างพยาบาลดีกว่านะ คุณต้องพักบ้าง
คุณคะฉันไหวค่ะ ถ้าเรื่องที่เกิดขึ้นมาวันนี้คิดว่าเกิดจากฉัน ฉันขอแก้ตัวใหม่อีกครั้งฉันขอดูแลแม่นะคะ
ดีเหมือนกันนะครับ พี่สะใภ้ยืนยันแบบนั้นแล้วถ้ามีคนในบ้านมาช่วยดูแลแม่ที่โรงพยาบาล เวลาเกิดอะไรขึ้นก็จะส่งข่าวได้เร็ว อีกอย่าง ช่วงที่พี่เหมยและพี่นนท์ไม่อยู่ ผมว่าให้น้ำมนต์มาช่วยงานที่บริษัทดีไหมครับ น้ำมนต์เองก็จบการตลาดด้วย น่าจะช่วยบริษัทได้เยอะเลยครับ
ดีเหมือนกัน ถึงเวลาที่สะใภ้ก็ต้องออกไปทำงานบ้างแล้วแหละ น้ำมนต์ถึงเวลาที่โชว์ศักยภาพของตัวเองแล้วนะ
ค่ะ แต่ พี่สะใภ้แน่ใจนะคะว่าจะไม่ให้หนูไปช่วยดูแลคุณแม่ที่โรงพยาบาล
พี่ดูแลเองได้น้องไปช่วยงานทีมเขาเถอะ
นุ่น พี่หวังว่าเรื่องอย่างวันนี้จะไม่เกิดขึ้นเป็นครั้งที่สองนะ
ค่ะ
นนท์ เราจะไปกันมะรืนนี้ละพี่ว่าเรารีบไปเคลียร์งานแล้วก็รีบไปเก็บของเถอะปะ
ครับ
พิมพ์ทางนี้พี่ฝากพิมพ์ด้วยนะ
วางใจเถอะครับ
นุ่น ครั้งแรกอะมันยังเบาไป เลยไม่ถึงแก่ชีวิตครั้งที่สองนี้ถ้าแม่ตายเพราะแกขึ้นมา ฉันจะคอยดูว่าทุกคนเขายังจะให้โอกาสแกอีกไหม
น้ำมนต์ ความสำเร็จของเราใกล้เข้ามาแล้วนะ
ค่ะ พี่เหมยกับพี่นนท์ไปขึ้นเครื่องแล้วขั้นต่อไป นุ่นแกเสร็จฉันแน่ พิมพ์คะวันนี้ฉันเข้าบริษัทสายหน่อยนะคะ พอดีว่าจะไปทำธุระนิดหน่อยอะค่ะ ค่ะ
น้ำมนต์เขามาทำไมที่โรงพยาบาล จริงๆเวลานี้เขาต้องอยู่ช่วยงานพีมที่บริษัทแล้วนี่ นนท์ ฮัลโหลค่ะนนท์
ครับพี่รัก ว่าไงนะ โอเคโอเค พี่เหมยครับอาการแม่แย่แล้วครับ ผมว่าเราต้องเปลี่ยนจุดหมายไปโรงพยาบาลก่อนครับพี่
ว่าไงนะ
ฮัลโหล ว่าไงนะ แม่
คุณแม่จะมาโทษหนูไม่ได้นะคะ หนูจำเป็นต้องทำแบบนี้ค่ะ นุ่น พี่สะพ้ายมีอะไรคะ
ฮัลโหลน้ำมนต์ พอดีพี่จะไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลอะน้องจะไปกับพี่ไหม
เดี๋ยวหนูรีบเข้าออฟฟิศแล้วค่ะจะรีบไปหาพีม แค่นี้นะคะ
เมื่อไหร่พี่เหมยกับนนท์จะมาเนี่ย
นางนุ่นกำลังจะมาเหรอฉันต้องรีบจัดการ
นนท์พี่เหมยทางนี้ค่ะเร็ว
อยู่นะ
ดอกนี่เธอทำอะไรอ่ะ
เออหนูมาเยี่ยมแม่ก่อนไปออฟฟิศอะค่ะ แล้ว นี่พวกพี่ไม่ไปสนามบินกันเหรอคะ
ถ้าพี่ไปอ่ะพี่จะเห็นธาตุแท้ของเธอไหม
พี่เหมยพูดอะไรอะ เดี๋ยวหนูรีบไปหาพิมพ์ก่อนนะคะพิมพ์เขารอที่ออฟฟิศแล้วค่ะ
น้ำมนต์ ในคนบอกว่าจะไปทำธุระไง แล้วทำไมถึงอยู่โรงพยาบาลได้อะ
อ๋อ ฉันแวะมาเยี่ยมแม่ก่อนเข้าออฟฟิศนะคะ
โกหก นี่ไงคะทุกคน คนที่พยายามฆ่าแม่และโยนความผิดให้ฉัน
นี่พี่สะใภ้พูดบ้าอะไรอ่ะ
ที่รถเข็นแม่ตกลงไป มันไม่ใช่อุบัติเหตุ และไม่ใช่ฉันดูแลแม่ไม่ดี แต่เป็นเพราะมีคนสร้างสถานการณ์ให้เป็นแบบนี้
ทุกคนอย่าไปฟังมันนะคะ พี่สะใภ้พี่ไม่มีหลักฐานอะมากล่าวหาฉันแบบนี้ฉันฟ้องพี่ได้นะ
ดีเหมือนกัน ผมก็อยากให้ตำรวจ สอบเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดเช่นกัน
ถึงแม้ว่าฉันจะไม่มีหลักฐาน แต่เธอก็ยังเป็นบุคคลที่น่าสงสัยที่สุด
ต้องการหลักฐานเหรอ ฉันนี่ไง
แม่
แม่ แม่ แม่ฟื้นตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
แม่แค่เดินไม่ได้ แต่สมองของแม่ ยังใช้การได้อยู่
น้ำมนต์ คุณนี่จะฆ่าแม่ของผมเหรอ
ฉันก็ช่วยคุณไง คุณจะได้ทุกอย่างตามที่คุณต้องการอะไม่ดีเหรอ
แต่สิ่งที่ผมทำอ่ะผมแค่ยักยอกเงินบริษัทเท่านั้นไม่ได้คิดจะฆ่าใครเหมือนคุณอ่ะ
ว่ายังไงนะ
นี่แกอยากโยกเงินบริษัทเหรอ ที่เงินบริษัทหายไป เป็นฝีมือแกเหรอ
เราสองคนน่ะก็เลวพอกันแหละค่ะ ใช่ค่ะเราสองคนผัวเมียคุยกันแล้วว่าเราจะรวยไปด้วยกัน หุ้นของเราสองคนรวมกันน่ะก็จะต้องเยอะมากกว่าของพี่นนท์คนเดียว
เธอก็เลยพยายามทำร้ายแม่ แล้วก็ใส่ร้ายให้กับนุ่น เพื่อที่จะให้พี่เนี่ยไม่ต้องแบ่งหุ้นให้กับนุ่นแล้วก็นนท์ใช่ไหม นี่เธอกล้าทำขนาดนี้ได้ยังไงอะน้ำมนต์ พิมพ์ พิมพ์กล้ายักยอกเงินบริษัทที่พ่อของเราสร้างมาได้ยังไงอะ
ใช่ ผมทำเอง ผมมันไม่เคยอยู่ในสายตาพี่อะ อะไรอะไร ก็พี่นนท์พี่นนท์ ถ้าผมไม่ทำแบบเนี้ย ผมจะได้อะไร
พิมพ์คะ สุดท้ายเนี้ยคุณก็เหลือแค่ฉันแหละค่ะ เราออกไปสร้างธุรกิจเล็กๆกันสองคน เงินคุณก็มีแล้ว เห็นแก่ที่พิมพ์เขาเป็นน้องเล็กสุดของบ้านเถอะนะคะ หวังว่าพวกคุณคงจะไม่เอาความ
ใครจะออกก็ออกไปได้ แต่คุณออกไม่ได้
คุณหมายความว่าไงอะ
ผมให้คุณชดใช้ในสิ่งที่คุณทำกับแม่ของผม ผมจะฟ้องคุณข้อหาพยายามฆ่า
คุณจะบ้าเหรอ ถ้าฉันโดนจับ คุณก็ต้องโดนจับเหมือนกันนะ
ไม่มีใครหนีความผิดได้หรอก
แม่ นี่แม่หมายความว่าแม่จับผมเข้าคุกเหรอ
ก็ที่เมียของลูกทำผิด ลูกยังจะจับเขาเข้าคุกได้เลย แล้วทำไมลูกของแม่ทำผิด ทำไมแม่จะจับเข้าคุกไม่ได้
เห็นไหมคะพิมพ์ ครอบครัวของคุณน่ะ ไม่มีใครรักคุณจริงสักคน ขนาดแม่คุณน่ะ เขาก็ยังไม่รักคุณเลย
พอได้แล้ว น้ำมนต์เธอไม่มีสิทธิ์พูดอะไรทั้งนั้น
พิมพ์เราอะเป็นพี่น้องกันนะ พี่ไม่เคยคิดจะทิ้งน้องเลยนะ แต่ที่พี่ยังไม่โอนอะไรให้อ่ะเพราะมันยังไม่ถึงเวลา พิมพ์รู้ตัวไหม ว่าสิ่งที่พิมพ์ทำอ่ะ ความผิดมันมากมายแค่ไหน สิ่งที่พิมพ์ทำอ่ะ มันไม่ควรทำเลยนะ
พิมพ์ บ้านเราอะทำธุรกิจใหญ่โตขนาดนี้ ถ้าเกิดว่าคนในครอบครัวของเราทำผิดแล้วเราปล่อยไป แล้วเราจะไปคุมคนนอกยังไงล่ะ
ผมเข้าใจแล้วครับ ผมขอโทษ ที่ทำให้ครอบครัวของเราต้องพัง ผมจะรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ผมจะพาเมียของผมไปมอบตัวด้วยตัวผมเอง ไปน้ำมนต์
ฉันไม่ไปนะพิมพ์ พิมพ์คุณปล่อยฉันฉันไม่ไป ฉันไม่ไป ฉันไม่ไป